เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตำรวจสถานีตำรวจภูธรสิงหนครและตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุร้านรถเข็นขายข้าวแกงริมซอยสี่ตรงข้ามชุมชนหัวเขาหมู่สี่ตำบลหัวเขาอำเภอสิงหนครหลังจากได้รับแจ้งการทำร้ายร่างกายกันเบื้องต้นทราบว่านายเลาะพิทักษ์คุมพลอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีน้องชายนายอาซิสพิทักษ์คุมพลจุฬาราชมนตรีถูกอาวุธมีดแทงตามลำตัวหลายแห่งได้รับบาดเจ็บสาหัสถูกนำส่งโรงพยาบาลสงขลาและเสียชีวิตในเวลาต่อมา ส่วนผู้ก่อเหตุเป็นชายอายุ สี่สิบเจ็ด ปีค่ะเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันหลังก่อเหตุใช้อาวุธมีดจี้บังคับให้รถจักรยานยนต์รับจ้างที่อยู่ในจุดเกิดเหตุพาหลบหนีไปสอบสวนผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าขณะเกิดเหตุผู้เสียชีวิตมาซื้อข้าวแกงแล้วก็นั่งอยู่ที่ร้านระหว่างนั้นผู้ก่อเหตุมาหาซื้อมะพร้าวที่ร้านข้างๆและเดินตรงไปหานายเลาะก่อนใช้อาวุธมีดที่พกมาทำร้ายผู้เสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุค่ะ
แล้วมะรู้จักไหมกับคนที่แทงบางเลาะ
ถ้ารู้จักก็เดินไปผ่านมาทุกวันก็รู้จักกันนะ เขาก็ทักกันเลยเขาว่าพี่เขาเขาเรียกกันนะเราว่าเออมาไหนไหนไรช่วงนั้นนะแต่ว่าเด็กบ้านนะ แต่ว่าเด็กเช้านี่แกเดินไปกินข้าวต้มมาเมื่อบางที่แกนั่งกินข้าวต้มกันกับบางรอบกับคนเนี่ยในร้านข้าวต้มนะ
เขารู้จักกันดิ
เอาเขารู้จักกันเขารู้จักกันได้แต่ว่านี่แม่นแปลว่าเขาก็ไม่รู้มีเรื่องอะไรมาก่อนเราก็ไม่รู้ใช่ไหมในใจคนนะ
อืมอืม
แต่ว่านี่ไม่แรงเลยเลยบางรอบมีแรงเลยเลยมันก็
อืม
เอาข้าวโคก่อนปีเช้าเราเห็นปีข้าวข้าวนะ
อื ม
ส่วนชายที่ขับรถจักรยานยนต์รับจ้างเล่าว่าตอนแรกผู้ก่อเหตุใช้มีดจี้ชิงรถนะคะแต่ว่าตนเนี่ยไม่ยอมให้จึงตัดสินใจขับรถพาไปส่งห่างจากจุดเกิดเหตุราว ห้าร้อย เมตรก่อนที่ผู้ก่อเหตุจะลงรถแล้วก็เดินหนีไประหว่างทางไม่ได้พูดอะไรกันต่อมาตำรวจติดตามและสามารถจับกุมตัวผู้ก่อเหตุได้ในพื้นที่บ้านหัวเขาก่อนคุมตัวมาสอบสวนตรวจปัสสาวะพบสารเสพติดในร่างกายเบื้องต้นผู้ก่อเหตุให้การวกวนไปมาไม่เป็นเรื่องนะคะคือบอกว่าคือลักษณะของเขาเนี่ยคล้ายกับคนขาดสติอ้างว่าสาเหตุมาจากปัญหาเรื่องเงินแบ่งมรดกกันแต่หลังจากสอบสวนคนในชุมชนทราบว่าผู้ก่อเหตุและผู้เสียชีวิตไม่ได้มีความเกี่ยวข้องไม่มีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนสาเหตุอาจมาจากอาการที่เสพยาจนคุมตัวเองไม่ได้เพราะผู้ก่อเหตุมีประวัติติดยาเสพติดอย่างหนักเคยหลอนยาจนหวาดระแวงคนทั่วไปไล่ทำร้ายชาวบ้านมาแล้วค่ะ